วันนี้พามาทำเค้กกล้วยหอมค่ะ ทำกันเลยค่ะ ใช้กล้วยหอมนะคะ ใช้ส้อมบดให้ละเอียดค่ะ บีบมะนาวแล้วพักไว้ค่ะ เตรียมชามผสมใส่ไข่ไก่ น้ำตาลทรายเกลือ ใช้เครื่องตีตีผสมให้ละลายเข้ากันค่ะ เติมนมสด น้ำมันมะกอก แล้วก็กล้วยที่เราบดพักไว้นะคะ ตีผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วเราใส่แป้งข้าวโอ๊ตค่ะ ข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ด ผงวานิลา ผงฟู เบกกิ้งโซดาค่ะ ตีผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเรานะคะก็ใช้ไม้พายนะคะ ปัดปาดขอบๆนิดนึงค่ะ นำไปเทลงพิมพ์ค่ะ ตกแต่งหน้าด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ลูกเกด เมล็ดฟักทอง โรยหน้าด้วยงาขาวค่ะ และนำเข้าอบนะคะ พออบสุกแล้วนะคะ พักให้เย็นค่ะ ตัดแบ่งเป็นชิ้นๆ พร้อมทานแล้วค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ